สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน สำหรับรายการในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องกฎหมายที่ใกล้ตัวคนทำงานมากที่สุด นั่นก็คือกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะ ซึ่งกฎหมายทั้งสองฉบับนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นเกราะคุ้มกันอันตรายนะที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นบรรทัดฐานที่สำคัญนะคะในการสร้างความเป็นธรรมในที่ทำงาน แล้วก็สร้างความปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับ เนื้อหานะคะเนื้อหาของ เอ่อในเรื่องนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองตอนนะคะตอนแรกก็คือกฎหมายความปลอดภัย แล้วก็ตอนที่สองจะเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะกฎหมายทั้งสองฉบับนี้นะคะก็จะทำหน้าที่เสริมกันนะคะโดยที่กฎหมายความปลอดภัยนะจะเน้นการจัดการความปลอดภัยอย่างเป็นระบบนะคะเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานนะคะส่วนกฎหมายคุ้มครองแรงงานจะเน้นในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเพื่อปกป้องสิทธิของลูกจ้างนะคะ เรามาดูตอนที่หนึ่งกันเลยนะตอนที่หนึ่งในเรื่องของกฎหมายความปลอดภัยนะคะ ซึ่ง กฎหมายหลักนะคะก็คือพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะแล้วก็กฎกระทรวงภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะคะซึ่งกฎกระทรวงเหล่านี้ก็จะมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีแล้วก็สภาวะการที่เป็นปัจจุบันนะคะ สำหรับความเป็นมานะคะของ พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะเดิมทีเนี่ยนะคะก็จะมีข้อกำหนดในเรื่องของความปลอดภัยที่อยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากปัญหาการประสบอันตรายจากการทำงานที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้น นะคะประกอบกับกฎหมายเดิมที่ ไม่ทันสมัยนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมนะคะเพราะฉะนั้น ภาครัฐก็เลยได้มีการปรับปรุงกฎหมายครั้งใหญ่ โดยแยกพระราชบัญญัติความปลอดภัยเนี่ยออกมาจาก กฎหมายคุ้มครองแรงงานนะออกมาเป็นกฎหมายเฉพาะ โดยมีเจตนารมณ์นะก็เพื่อวางมาตรการควบคุมกำกับดูแลนะคะแล้วก็บริหารจัดการด้านความปลอดภัยให้ลูกจ้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ปลอดภัยในการทำงาน นะคะ กฎหมายฉบับนี้นะก็ใช้บังคับกับสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปนะคะยกเว้นราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะคะ แต่ก็ต้องเอ่อมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยที่ไม่ต่ำกว่ากฎหมายนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของขอบเขต การคุ้มครองนะคะ ก็จะมีการขยายขอบเขตของคำว่านายจ้างและลูกจ้างให้กว้างขวางแล้วก็ครอบคลุมยิ่งขึ้น นะคะโดยที่นายจ้างเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ที่จ่ายค่าจ้างเท่านั้นนะคะหากมีการยินยอมให้บุคคลอื่นนะคะเข้ามาทำงานหรือว่าทำประโยชน์ในสถานประกอบกิจการนะก็จะถือว่าเข้าข่ายเช่นเดียวกัน นะ ในทำนองเดียวกันนะในส่วนของลูกจ้าง นะคะ ก็จะรวมถึงผู้ที่ได้รับความยินยอมให้ทำงานนะหรือว่าทำผลประโยชน์ในสถานประกอบกิจการด้วยนะคะ ก็ ตัวอย่างนะอย่างเช่นว่า ถ้าบริษัทอนุญาตให้แม่ค้าเข้ามาขายอาหารในโรงอาหารนะบริษัทนั้นก็จะต้องดูแลความปลอดภัยของแม่ค้าด้วยนะเพราะว่าถือว่าเข้าข่ายเป็นนายจ้างตามกฎหมายความปลอดภัยนะคะ ทีนี้ สาระสำคัญของกฎหมายนี้เนี่ยนะก็จะมีการกำหนดในเรื่องของหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างนะคะเพราะว่างานความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะ แล้วก็จะมีการกำหนดในเรื่องของการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยนะคะ อำนาจหน้าที่ของพนักงานตรวจความปลอดภัย กองทุนความปลอดภัยแล้วก็สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยหรือที่เรารู้จักกันชื่อย่อๆนะก็คือสสปทนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ เรามาดูกันในเรื่องแรกเลยนะในเรื่องของหน้าที่ของนายจ้าง นะคะ ก็จะครอบคลุมตั้งแต่การจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยนะในการทำงานนะคะการออกค่าใช้จ่ายด้านความปลอดภัยนะการจัดให้มีระบบจัดการด้านความปลอดภัย จัดให้มีจปหรือว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะการจัดฝึกอบรมนะคะ อ่าแล้วก็แจ้งอันตรายนะแล้วก็ถ้าหากว่ามีอุบัติภัยร้ายแรงหรือว่าลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน นะ ถ้ามีลูกจ้างเสียชีวิตหรืออุบัติ ภัยร้ายแรงนะก็จะต้องแจ้งพนักงานตรวจความปลอดภัยทันที นะคะแล้วก็ทำเป็นหนังสือภายในเจ็ดวันนะคะ ในส่วนของลูกจ้างเองนะคะก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยด้วยนะคะอย่างเช่นการสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่เราเรียกย่อๆว่า พี พี อี นะคะ รวมทั้งการรายงานข้อบกพร่องหรืออันตรายต่อเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน หัวหน้างานหรือผู้บริหาร นะคะ แล้วก็ในส่วนของอ ผู้รับเหมา แล้วก็ผู้รับเหมาช่วงนะอย่างเช่น ในไซต์งานก่อสร้างหรือว่าโรงงานที่มีผู้รับเหมาหลายรายนะกฎหมายก็กำหนดให้ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน นะในเรื่องของความปลอดภัยนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการโยนความผิดกันนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ทีนี้เรามาดูประเด็นในเรื่องของการบริหารการจัดการแล้วก็การดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการนั้นเนี่ยพระราชบัญญัติความปลอดภัยอันนี้นะซึ่งเป็นกฎหมายแม่นะก็ได้กำหนดกรอบใหญ่เอาไว้นะคะว่านายจ้างนะต้องบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงนะซึ่งเป็นกฎหมายลูก นะคะ เราก็จะเห็นว่า จะมีกฎหมายลูกซึ่งก็คือกฎกระทรวงนะหลายฉบับที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะซึ่งกฎกระทรวงเหล่านี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีแล้วก็มีความทันสมัยนะโดยก็จะมีทั้งกฎกระทรวงแล้วก็ประกาศกระทรวงนะอย่างเช่นตัวอย่างนะ กฎหมายภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะที่ไล่เรียงตามพศ นะเราก็จะเห็นอย่างเช่น จะมีในเรื่องของ กฎกระทรวงเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยนะคะ มีการกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสารเคมีอันตรายนะในเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ สภาพแวดล้อมอย่างเช่นความร้อนแสงสว่างแล้วก็เสียงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของที่อับอากาศนะคะงานประดาน้ำ หรือว่าการตรวจสุขภาพลูกจ้าง นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการก่อสร้างนะอย่างเช่นนั่งร้านค้ำยันต่างๆนะคะ เครื่องจักรปั้นจั่นแล้วก็หม้อน้ำหรือว่าบอยเลอร์อย่างนี้นะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ การขึ้นทะเบียนแล้วก็การอนุญาตให้บริการเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยนะคะ มีกฎกระทรวงเกี่ยวกับรังสี นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากรหน่วยงานหรือคณะบุคคลนะเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัย นะคะ แล้วก็มีกฎกระทรวงเกี่ยวกับ ระบบการจัดการด้านความปลอดภัย นะการเป็นผู้ชำนาญการด้านความปลอดภัยนะ แล้วก็กำหนดกิจการอื่นๆอะไรต่างๆนะ ในส่วนของประกาศกระทรวงภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะ ก็จะมีประกาศกระทรวงแรงงาน นะที่ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะในเรื่องของการประเมินอันตรายการศึกษาผลกระทบของสภาพแวดล้อมในการทำงานแล้วก็การจัดทำแผนควบคุมดูแลลูกจ้าง นะ และสถานประกอบกิจการ นะนอกจากนี้ก็จะมีระเบียบ ของกระทรวงแรงงานต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะเราสามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจากเว็บไซต์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ทีนี้ เรามาดูประเด็นสำคัญของกฎหมายนี้นะเรื่อง ที่สำคัญที่อยากจะเน้นก็คือในเรื่องของระบบการจัดการด้านความปลอดภัยนะซึ่ง กำหนดไว้ในกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับระบบการจัดการด้านความปลอดภัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ กฎกระทรวงนี้เนี่ยก็บังคับใช้กับสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง ห้าสิบ คนขึ้นไป นะโดยกำหนดให้ จะต้องมีระบบการจัดการที่ประกอบไปด้วย นโยบายด้าน อาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะการจัดการองค์กรนะคะแผนงานการประเมินผล แล้วก็การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะก็สอดคล้องตามหลัก พี ดี ซี เอ นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของคณะบุคคลต่างๆที่จะต้องเป็นมือไม้นะในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ย กฎกระทรวง ที่เกี่ยวข้องนะที่ สำคัญก็คือกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานบุคลากรหน่วยงาน หรือคณะบุคคลเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เขาก็กำหนดให้นายจ้างนะต้องมีจป.โดยพิจารณาจากประเภทกิจการซึ่งก็จะกำหนดออกมาเป็น สามบัญชีนะก็คือบัญชีที่หนึ่ง สอง สาม นอกจากนี้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนลูกจ้างด้วย นะคะโดยสรุปก็คือการจัดให้มีจป.ประเภทไหนยังไงเนี่ยนะก็จะขึ้นอยู่กับขนาดและก็ความเสี่ยงของสถานประกอบกิจการ นะคะ ประเภทของจปนะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือจปโดยตำแหน่ง นะซึ่งจะทำหน้าที่เป็นจปโดยอัตโนมัตินะคะตามตำแหน่งงาน มีด้วยกันสองระดับนะก็คือจปบริหารแล้วก็จปหัวหน้างานนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือจปโดยหน้าที่เฉพาะนะคะอันนี้จะมีสามระดับ นะได้แก่จปเทคนิคจปเทคนิคขั้นสูงนะคะแล้วก็จปวิชาชีพ นะคะ ในภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเอ่อเป็นบัญชีท้ายกฎกระทรวงนะคะถ้าเป็นบัญชีที่หนึ่ง นะก็จัดว่าเป็นสถานประกอบกิจการที่มีความเสี่ยงสูง ก็จะมีด้วยกันห้าลำดับ นะอย่างเช่นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทำเหมืองอะไรต่างๆปิโตรเคมีอะไรพวกนี้นะคะซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะ บัญชีที่สองนะก็เป็นสถานประกอบกิจการที่จัดว่ามีความเสี่ยงปานกลางนะอันนี้จะมีด้วยกันสี่สิบเก้าลำดับ นะตัวอย่างก็ยกมาให้เห็นนะอย่างเช่นอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของบัญชีที่สาม นะคะบัญชีที่สามเนี่ยก็จะเป็นพวก สถานประกอบกิจการเกี่ยวกับการบริการแล้วก็สำนักงานนะคะซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะอันนี้ก็จะมีด้วยกันสิบลำดับนะคะ สำหรับตารางนี้นะที่พวกเราเห็นกันอยู่นี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นการจัดให้มีจปตามประเภทนะแล้วก็จำนวนลูกจ้าง นะยกตัวอย่างอย่างเช่น กิจการที่มีความเสี่ยงสูงนะก็คือบัญชีที่หนึ่งนะอย่างเช่นเหมืองแร่ปิโตรเคมีเนี่ยนะ เราก็เห็นว่าเขาก็จะต้องจัดให้มีจปบริหารนะแล้วก็หัวหน้างานนะนอกจากนี้นะถ้าหากว่ามีลูกจ้าง เอ่อเพียงสองคนขึ้นไปนะก็จะต้องจัดให้มีจปวิชาชีพอยู่ด้วย นอกจากในเรื่องของจปแล้วเนี่ยนะคะกฎกระทรวงฉบับนี้ก็ยังได้กำหนดในเรื่องของหน่วยงานความปลอดภัยด้วยนะซึ่งก็จะต้องมีผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยที่ไม่ใช่จปวิชาชีพนะคะ แล้วก็นะจากคอลัมน์สุดท้ายเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการกำหนดในเรื่องเกี่ยวกับคปอหรือคณะกรรมการความปลอดภัยด้วยนะคะ ในเรื่องของคปอนั้นเนี่ยนะ นายจ้างนะจะต้องจัดตั้งเมื่อมีลูกจ้างห้าสิบคนขึ้นไป นะคะ ซึ่งองค์ประกอบและก็จำนวนกรรมการก็จะแตกต่างกันไปตามจำนวนลูกจ้างนะคะ หน้าที่หลักๆของเอ่อคปอหรือคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ยก็คือ พิจารณานโยบายแล้วก็พวกแผนความปลอดภัยนะการรายงานและเสนอแนะมาตรการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานนะการตรวจความปลอดภัย ประจำนะเป็นประจำทุกเดือนนะแล้วก็มีการประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักๆนะคะ สำหรับตารางนี้นะคะก็จะแสดงจำนวนแล้วก็ องค์ประกอบของคณะกรรมการความปลอดภัย นะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ถ้ามีลูกจ้าง ห้าสิบถึงเก้าสิบเก้า คนก็จะต้องมีกรรมการไม่น้อยกว่า ห้า คน นะคะ อีกประเด็นสำคัญที่ บัญญัติอยู่ในพระราชบัญญัติความปลอดภัยก็คือในเรื่องของพนักงานตรวจความปลอดภัย นะ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะที่มีอำนาจเข้าตรวจ สอบสถานประกอบกิจการนะคะเพื่อกำกับดูแลให้ปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน นะคะ อำนาจหน้าที่ที่สำคัญก็จะเกี่ยวข้องกับการเข้าตรวจสอบนะการเก็บข้อมูลการสอบถามแล้วก็การเรียกเอกสารนะรวมถึงการสั่งการ นะคะ ซึ่งลูกจ้างนะก็จะได้รับความคุ้มครองนะไม่ให้ถูกเลิกจ้างกรณีที่เขา มีการร้องเรียนต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยหรือว่าเป็นพยาน นะคะ ประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของกองทุนความปลอดภัยนะคะอันนี้ก็เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นในกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วัตถุประสงค์ที่กำหนดขึ้นเนี่ยก็คือเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย นะคะ แล้วก็รวมถึงการดำเนินกิจกรรมใดๆนะเพื่อการส่งเสริมพัฒนางานด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะ สำหรับการใช้จ่ายเงินกองทุนเนี่ยก็จะมีการกำหนดภายใต้กรอบของพระราชบัญญัติความปลอดภัยนี้นะคะ ในส่วนของสถาบันความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะหรือสสปทนะคะ ก็เป็นหน่วยงานนะที่ ถูกกำหนดขึ้นนะภายใต้พระราชบัญญัติความปลอดภัยนะคะ เป็นองค์การมหาชนนะภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะคะ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการส่งเสริมแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยนะการพัฒนาสนับสนุนการจัดทำมาตรฐานต่างๆนะแล้วก็ การส่งเสริมสนับสนุนกับร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะทั้งภาครัฐและเอกชน นะรวมทั้งการศึกษาวิจัย ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยนะคะ สำหรับบทกำหนดโทษนะคะกฎหมายเนี่ยก็มี โทษทางอาญาด้วยนะคะโทษก็ค่อนข้างสูงเลยนะคะมีทั้งจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ โทษสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน แปดแสน บาทหรือทั้ง จำทั้งปรับ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะคะ